สวัสดีครับ พบกับช่อง BALLBILL VDOGAMES นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Battlefield V นะครับ แคมเปญเผ่านะฮะ สุดท้ายแล้วฮะ โอเคครับ น่าจะผ่านไปได้ด้วยดี ไปครับ part นี้ part นี้เราต้องหลบหลบดีๆนะฮะ ทำลายป้อมปืนครับ นี่ฮะ sniper ไปก่อน อุ้ยไปลงไอ้เพื่อน เพื่อนบังผมทำไม ไปเอา ไปเอา ไปเอาระเบิดกันครับไปเอาระเบิดกันครับเอาระเบิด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  เดินไม้เดินไม้ เดินไม้ หนึ่ง สอง กดระเบิดสิครับโอเค
Allez, on attaque le cadeau suivant. Allons-y.
ป้อมนะ โอเคครับ ไปมาอีกสอง เอ้า มีเด้งกลับโอ้ยบ้า เฮ้ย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 เข้าทางเลย หนึ่ง สองไปแล้วครับวิ่งละวิ่งวิ่งวิ่งกระโดดกระโดดกดอุ้ย เหี้ย มีอีกป้อมหนึ่งครับป้อมใหญ่ ต้องอ้อมไปทางซ้ายนะฮะ เปลี่ยนแม็กก่อน โอ้โหไม่โดน ป้อมนี้ โอ้โหไม่โดน ไล่กันคนละที มึง เมื่อกี้ผมพลาดนะครับ นี่ผมจะไม่พลาดแล้วฮะ ไปทางนี้ไม่ได้ครับมันต้องไปอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวขว้างไปก่อนคนอยู่ข้างบนเหรอ อย่าโผล่หัวมาสิ โอ้มีจุกมีจุกหลบเหรอ ไม่รู้ใครได้ยินเสียงผมบ้างนะ ผมเล่นตอนประมาณตีหนึ่งตีสองครับตอนนี้ เอาไป เออมีใครมาช่วยด้วยมีใครมาช่วยไหม รู้สึกไม่ย้ำเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว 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 รู้เลยเดี๋ยวรู้เลยหลบก่อน เดี๋ยวรู้เลยจอยจอยมันจะเล็ง ยากหน่อยนะครับ จะวิ่งไปมาโอ้ยหน้าแดง เพื่อนเราไปไหน หน้าหายแดงยังหายแดงแล้วรีละรีละ โอเคครับ สน หนึ่ง สอง สอง กระโดดลงสิครับแล้วก็ มามา ให้หมดให้สดชื่นครับ โอ้ทางกันหน่อย โพซิชันนะครับ มีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหม โอ้ระเบิดระเบิดระเบิดลงระเบิดลง หลบยังไงล่ะ ทำไมเครื่องบินลงอ่ะ โอเคครับอืมเอาเก็บอันนี้มาก่อน คาซีนครับ part ที่สามแล้วนะครับ ไอ้นี่ยังไม่หายตื่นเต้นเลยฮะ มึงสงสัยอะไรเนี่ย เพื่อนตายกี่คนแล้วเนี่ย
Idrissa! Te voilà. Je savais que tu t'en sortirais.
Regarde ça. C'est ça que tu voulais, hein?
ลุกดูสิ พวก เราอ่ะ
Je t'avais dit qu'on ne devait pas avancer sans soutien.
มันจะต้องตายไปกี่คน
Mais on a gagné. Les Allemands prennent la fuite.
แต่เรา ชนะนะ
Ne vous approchez pas, espèce de Schweinhund.
ยิงมัน
Vous n'avez pas gagné.
มีช่วยด้วยครับ
On n'a pas pas en retraite. Vous allez crever. Vous êtes cernés. On va contre-attaquer et vous écraser.
ดูรอบๆสิ
Personne ne saura jamais que vous étiez là. On va mourir. Ma femme, mes enfants.
พวกเรากำลังจะไปตายเหรอ
Regarde ses yeux.
เมียของฉัน
Tu veux vraiment que ce soit lui qui gagne?
ฉันต้องการชนะ
Il nous déteste parce qu'il pense qu'on est inférieur.
อย่าไปฟังเขาเลย ซุบซิบอะไรกันวะ
Si on recule maintenant, tous ces hommes seront morts pour rien. Attends, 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 attends. Ils pensent qu'on va rester là ou bien battre en retraite. Le plus gros de leur force se trouve dans les bois, donc
ต้องรอดออกจากป่านี้ให้ได้สิ
qu'il est le dernier endroit où ils s'attendent.
โอเคครับ ปลุกใจอีกแล้วฮะ ปลุกใจอีกแล้ว ต้องไปทางนู้นครับ มา หยุด
La base allemande du château. Mais tu es fou, quoi.
กองกำลัง เยอรมันนะ
Les Français n'arrivent pas à battre ces fâches ni même à s'approcher de leur Q G.
Et c'est toi qui vas prendre le château tout seul?
Imagine leur tête si on arrivait à se faufiler par l'arrière et qu'on le capture. Ce sera quelque chose à raconter à nos enfants, Idrissa. Surtout toi qui es très vieux maintenant. Ah. À leurs yeux, on passera pour des rois.
ลุย
Tiens, petit frère, ça me plaît bien ce que tu dis là.
นี่ครับ
Des émetteurs radio là-bas et des canons de campagne sur cette colline. Ça va être un sacré boulot de tout saboter.
Démé, prends ce lance-fusée. Tire avec pour nous dire d'attaquer.
ปืน ยิง flare flare กัน
Quand on verra ta fusée, on passera à l'attaque quoi qu'il arrive. On te fait confiance. On te confie nos vies, Démé.
นั่นไง ส่องดูก่อน ดีทรอยต์ สามจุดครับ ต้องสองคนดูก่อน โอ้ ไอ alarm เนี่ยแหละ มี alarm ไหม มันต้องมีสิ ให้ผมไปลุยเดียวอีกละ มาใส่เดียวกับใส่เดียว
C'est la guerre.
หญ้านะครับ
Une grosse machine dégueulasse.
นี่ไง
Sans répit, sans pitié. Une fois dedans, il n'y a que deux solutions.
เฮ้ย ไอ้บ้ามันทำไม
La mort ou la survie.
อยู่หลังต้นไม้ก็เห็นเหรอ ไม่ต้องเฮแล้ว รู้จะเปิดฉากดิ โอ้ คานก็ได้ครับ ปึ๊บ มันเห็นนะ ทำไมเห็นนะ อยู่หลังต้นไม้นะเนี่ย ไหนลองยิงผู้แฟร์ดูดิ มันคืออะไร มันคืออะไร ไม่สนอยู่แล้ว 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 เขาวิ่ง วิ่งไปปิด ไอ้นี่ก่อน โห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  ปิดก่อน cutscene ไม่เห็น cutscene มันไม่ตายหรอกโอ้ยเดี๋ยวหลบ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  flare gun มา โอ้โหติดกับต้นไม้ flare gun ติดต้นไม้เอาเอาเอา มึงหลบเหรอ มึงหลบเป็นด้วยเหรอ มึงเป็น bot นะเว้ย โอ้ยเดี๋ยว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  หน้าแดงหน้าแดง โอ้ย โอ้ยอุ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 ้ย กี่อันวะ แตก <laughs> โอเคครับ เฮ้ย ไอ้ผู้นี้ ไม่เห็นช่วยอะไรเราได้เลย
Une grosse machine dégueulasse.
แม่งเอ้ย
Sans répit, sans pitié.
ฮะ
Une fois dedans, il n'y a que deux solutions.
คืออย่างแรกเราต้องไปอ้อมไปทางขวาครับ
La mort ou la survie. D'autres soldats allemands. C'est pas mon jour.
มันไม่เห็นมันไม่เห็นไม่เห็น <laughs> ไม่เห็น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  นี่ไง ไม่เห็นครับไม่เห็น ไม่เห็นไม่คนไหม ปิดประตู คนอยู่ไหม แน่จริง เข้ามา โอ้โห รถถัง รถถังเลย โอ้โห งานงานเข้างานเข้า อู้ ทำไมไม่เดินล่ะ
Une grosse machine dégueulasse.
เดี๋ยว
Sans répit,
เปลี่ยนใหม่
sans pitié. Une fois dedans, il n'y a que deux solutions.
เปลี่ยน ใหม่ เปลี่ยนใหม่
La mort ou la survie.
เปลี่ยนใหม่ ไปทำลายรถถังก่อน ไหนรถถังไปไหน นี่ไงรถถังไหมรถถังไหม
Ja. Hier ist jemand, ich habe ihn gesehen. Geh und sieh, was es war.
หลบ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 
Soldat! Ich bin nicht fertig! Was war das?
ใช่รถถังวะเนี่ย
Muss es gewesen sein. Einer von denen! Verflixt! Ich sehe sie nicht!
เอ้า รถถังคุณมีไหนอะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว หนึ่ง สอง ไอ้ เชี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วระเบิดไหม รถถังระเบิดเรียบร้อยแล้วมั้ง จัดการ โอ้ ยังเหรอ โอเคครับ จัดการรถถังก่อนนะ ไม่ต้องไม่ต้อง เมื่อกี้เราไม่เห็นรถถังนะครับ เราไม่เห็นรถถังนะครับ ไหนใครยิง พวกเราพวกเรา ปืนอะไรวะเนี่ย เอาป้อมอยู่ข้างหลังก็มีอ่ะ เขาปิดไปแล้วใช่เหรอ ตายซะ โอ้กระสุนนัดสุดท้ายพอดีครับ โอ้ ยิงเพื่อนผมทำไมครับ เดี๋ยวนะ ผมจะต้องไปเอากระสุนที่ไหนเนี่ย ป้อมปืนป้อมปืน รีรีอาโมรีอาโมโอเค รีอาโม ใช่ไหมเพื่อนผมเพื่อนผม เพื่อนผมอ่า แตะ เอาไปอย่างละสองเลยครับหนีครับหนี อี มันดังอยู่ไหนอะ มันดังอยู่ไหนอีกอันหนึ่งอะ อ้าว อ้าว เอาทำไมยิงไม่ได้ล่ะ มันเป็นบั๊กอะไรครับมันเป็นบั๊กอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว บั๊กอะไรล่ะ เอายิงไม่ได้ เอา เอา เป็นบั๊กอะไรครับเป็นบั๊กอะไรครับ บั๊กครับบั๊กโอ้โห เดี๋ยวขออนุญาต restart checkpoint ใหม่นะครับ โอ้โหบ้า มัน checkpoint ไม่ได้ดิ โอ้โหยิงไม่ได้ครับไอ้บ้า ทำไมอ่ะ อย่าบอกนะได้ไปทำลายรถถังใหม่อ่ะ มันก็ โอ้โห
Une grosse machine dégueulasse. Sans répit,
เหมือนแกล้งครับ
sans pitié. Une fois dedans, il n'y a que deux solutions.
ป้า สนละคุณลุง
La mort
สูตรเดิมครับสูตรเดิม
ou la survie.
สูตรเดิม โอ้ยรู้รถถังพี่อยู่ไหน รถถังอยู่ไหน กระโดดก่อนกระโดดก่อน แตกไหมรถถังแตกไหม เอ็มป้อมปืนนี่ว่ะ เกือบแตกรถถังเกือบแตก แตกแล้วโอเค แล้วเราก็ไป เอายังไม่แตกอ่ะ ฮะ ฮะ แตกแล้วแตกแล้วครับมา แล้วเราก็ไปปิด โอ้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  ปิดก่อน เข้าไปข้างใน เข้าไปข้างใน โอ้ เอ้ย ไหนใครยิงป้อมปืน ใครยิงป้อมปืน ใครยิงป้อมปืนผมเห็นรีสโตร์อยู่ตรงนี้ครับ เมื่อกี้นี่มันบั๊กนะ ที่บั๊กผมนะ บั๊กผมนะ หืม หืม หืม
Nos troupes n'ont plus rien à craindre de vous maintenant.
จุด A แตกหนึ่งตัว เอาเลย อืม มา จุด A ครับ จุด A เราไปที่จุด A ครับ โอ้เราพูด alert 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 alert
On doit se débarrasser de ces canons.
มันจะมีรถถังอีกวะเนี่ย มา โอ้โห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 ทำไมพี่แม่นจุง มา โอ้โห หมึกหมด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  อืมกูว่าแล้วมีรถถังครับ ดูก่อนดูก่อนดูมีป้อมโอ้มีป้อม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 อ้อมอ้อมด้านขวาได้ไหม อ้าวโห นี่แหละครับป้อมเนี้ย ป้อมนี้ไว้ใจได้ไว้ใจได้ไว้ใจได้ ไว้ใจได้ป้อมนี้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว รถถังเหรอ
Les Allemands avaient tout et on n'avait presque rien.
อื
On devait donc voler leur équipement pour l'utiliser contre eux.
มกับ ยังไงก็ไม่ ชนะครับ
Il y avait forcément des explosifs dans les environs.
มา มันโดนไปหลอกไปฆ่า เดี๋ยว ปิดดิ ลักไล่ลักไล่ ปิดก่อน อ๋อมาฮะเอ้ย ยิงผมลงไหนเนี่ย หืม หืม สองนัดสามนัดครับมา กำลังจะกำลังจะ ได้แล้วฮะ เอา ยิงเพื่อนเราทำไมโอ้ แม่นหาปอดอะ ขวา หือ หือ ทหารอะไรวะใส่ชุดสีแดง ไม่รู้ครับไม่รู้รู้แต่ ยิงอย่างเดียวหน้าแดงแล้วหน้าแดงแล้ว หน้าแดงละโอ้โหเอ เอเรากำลังจะไกล แตกโอ้หลบก่อน ขอหายใจสักหน่อย บักบัก
On va aller au combat et leur montrer ce qu'on vaut.
ยึดจุดอีก หัวมา ทองแดงกระสุนกระสุน กระสุน ไปครับอีกนิดเดียวฮะ ไป ตรงไหน เหมือนโดนหลอกมา เอ้ามีนี่อ่ะ อุ้ย อะไรวะ มีสองจุดมีสองจุด เราไปปิดปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
Je vais descendre ces salauds.
ไม่ค่อยชอบเสียงเท่าไหร่ ไม่ชอบเสียงนี้เท่าไหร่
On doit se débarrasser de ces canons.
อีกอันหนึ่งอยู่ไหนวอไปปิดวอก่อน แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอไปปิดวอแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วเราค่อยมาตั้งหลักกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง ทีละคน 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 ได้ทีละคน ได้ทีละคนได้ทีละคนซ้ายมาไหมซ้ายไม่มา โอเคครับ ผมชอบปืนนี้จึง ได้ที ละคน หนึ่ง สอง เฮ้ย คืออะไรเหรอ ไงล่ะ ทำลายก่อนครับทำลายทำลายทำลาย ทำเลยทำเลยทำเลย
Il faut qu'on soit fort.
หนึ่ง สองน่าจะต้องสามสามลูก สามลูกครับ มันหมดแล้วอ่ะ เอาแตกเลยเหรอ โอเคแตกก็แตก กระสุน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  มาต่อเลยครับ แล้วยังไงต่อครับเดินหน้าต่อไปครับถอยล่นกันหมดแล้วครับ โอ้ย อาร์ พี จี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  ไหนวะ หัวสิครับหัวสิครับ ใกล้แล้วครับใกล้หลบจุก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 ขั้นเทพ จุกขั้นเทพไปไหน ไปไหน หือ ระเบิดควันมาทำมะเขืออะไรอะ ไม่เห็นไม่เห็นอะไรตอนนี้ จุกอ่า มาครับโอ้ หลบอยู่ไหมไอ้ไฟ ไอ้ไฟ ไอ้ไฟมาแล้วก็ต้องหนีสิครับ จะมาทางไหน มาทางไหน โว้ย เอาระเบิดไปกินวิไฟ ไฟระเบิดไปกิน เอา แตกซะ โอ้ ขามยังมีการสูญเสียนะครับ ไม่เอาปืนนี่ดีโอ้ยรู้สึกเป็นรถถังวะวะ รถถังไหมรถถังเหรอ ไม่ใช่เป็นป้อมปืน ไม่ต้องละ โอ้ ไฟมาจากไหนวะ <laughs>
On a tout donné pour forcer la porte du château.
แตกยัง อันนี้แตกยัง
Mais il aurait mieux valu pour nous qu'elle ne s'ouvre jamais.
มาครับประตูเมืองครับ อ่า คัตซีนไหม
Ça ne bouge pas! Poussez plus fort!
Soldat, écarte-toi de la porte. On va utiliser ce canon.
หนี โอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ เข้าไปเลยครับผม
Allez, à l'attaque!
กองกำลังนี้แบบสุดยอดมากอะ
On n'était pas des soldats d'élite super équipés comme les Allemands.
โอ้โห นี่ครับ
Contrairement à eux,
แมงเม่า บินเข้ากอง
on n'avait pas d'armes de pointe
ไฟครับ
et on s'était pas entraîné pendant des années. Mais on avait la volonté.
บังคับ ตายหรือเปล่าเนี่ย
La volonté de gagner quel que soit le prix.
โอ้ ยโอ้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 ย
Et la victoire nous a coûté cher, en sang, en sacrifice et en vie humaine.
มันช้าเองนะครับ แล้วก็ หลบซี่นี่แหละครับ เรียบร้อยครับ คัตซีน รถถังมา แล้วมันก็ยังไง ตัวนะครับ ตายหมดเลยครับ เหลืออยู่คนเดียวฮะ โอ้โดนลาก โดนลาก รถถังใครมา โอ้หันกลับมา